สอบแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันอย่างที่ผมชี้แจงไปคลิปก่อนๆหน้านี้นักเรียนแต่ละปีจะได้รับข้อสอบไม่ตรงกัน นักเรียนปีนั้นได้รับข้อสอบเหมือนกัน ก็เหมือนกับมนุษย์ที่แต่ละคนที่เกิดมาบนโลกนี้เนี่ยก็จะถูกทดสอบจำนวนหนึ่งก็จะถูกทดสอบในรูปแบบเดียวกัน ในสิ่งเหมือนกัน ก็เทียบได้กับนักเรียนปีหนึ่งที่อยู่ปีเดียวกัน ก็ได้รับข้อสอบเหมือนกันนะครับแต่มนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งก็จะได้รับบททดสอบอีกแบบหนึ่งเทียบได้กับนักเรียนอีกปีหนึ่งก็จะได้รับข้อสอบไม่เหมือนปีก่อนหน้านี้ อันนี้เทียบให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้ามีความยุติธรรมครับเพราะฉะนั้นที่ถามว่าทำไมพระเจ้าไม่สร้างมนุษย์มาให้มีความสุขสร้างมาบททดสอบทำไม อันนี้แสดงไม่เข้าใจไปจำกัดการสร้างของพระเจ้า ทั้งที่ไม่มีสิทธิ์แต่ต้นแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์แต่ต้นแล้ว ที่จะไปจำกัดว่าพระเจ้าห้ามสร้างแบบนั้นนะห้ามสร้างแบบนี้นะเป้าหมายการสร้างเนี่ยห้ามทำแบบนี้นะห้ามมีเป้าหมายแบบนี้นะเราเป็นใครมาจากไหนนะครับแต่พระเจ้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับพระเจ้ามีความยุติธรรมพอก็แล้วกัน เมื่อมีการทดสอบก็จะต้องมีการตอบแทนเมื่อสอบผ่านไม่ต้องห่วง แต่สิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ถูกทดสอบก็จะไม่มีผลรางวัลไม่มีรางวัลผลตอบแทนอะไรหลังจากที่เสียชีวิตไป เพราะไม่ได้ถูกทดสอบแต่ต้น นี่คือความยุติธรรมของพระผู้เป็นเจ้านะครับก็ฝากเอาไว้